มาเที่ยวกับป๋าเนาะ
เออ
เออ
สาธุ
อืม
กัดมือนะก็ กัดมือ
กัด กัดมือบ่อยมันกัดมือแต่ของ
หนึ่งสอง อ่า โอป้าโอลุง อีปอบ
นี่ช็อต feel ตลอดเลย
โอป้าโอลุ
ช็อต feel กูตลอดเลยกูงงมาก
คุณป้าคุณลุง
ก็เลยอยู่ในใจเลยนี่มัน ศูนย์แท้
อุ้ยชอบภาพนี้
เดี๋ยวนะคะนิ่งๆนะคะไม่นิ่งนะ
ไม่เหลียก
ใส่แว่นไหม เออไม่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 ได้ใส่แว่นแบบจับแว่นเฉยๆไหมเออ
จะไม่จะไม่
เออสองสองมือเลยค่ะ
จะยังไม่อยากมาหัวไป
สมมุติว่าไง เฮ้ย
พี่บอยอยู่ไหม
พี่บอยก็อยู่อย่างนั้นแหละ
พี่บอยอยู่ยังไง
พี่บอยต้องจับแว่นอีกอันหนึ่งคือแบบ
ใส่แว่นก่อน
เออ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 
ของผู้ยิ่งแหม
เธอก็เธอก็จับเธอเธอเธอก็จับขาแว่นได้นะ
เอาเหรอของพี่ไปไหน
อุ้ยไม่ได้เอานะ
นี่ไงของพี่บอยอยู่นี่
มาแล้วอ่ะถ่ายรูปมาเนี่ย
คือจังฟิวไปเที่ยวเลย
เฮ้ยสุดก็ไปทะเลเหรอวะแอบ
แอบสูตรดีบอกว่า
โอ้ทะเลใส่
ทะเลใส่สูท
สเวตเตอร์เลยเหรอ
ตอนนี้กำลังจะไปทะเลใช่ไหมนี่
ใส่สูทผูกไข่ไปแบบไปทะเล
ไม่ชวนไปด้วยแล้วค่ะเรือเต็ม พักไข่
ลูกไปยังจะมาใส่แว่นตาลูก
กล้องก็จะจับแต่แบบหน้าผู้ชาย
เอา
พี่เป็นพี่ว่าอะไร
จงให้ท่าสิ
โดดเยอะ อันนี้ก็ได้
เดียวอันนี้ นี่ไงพูดเรียมเรียม
นี่ธรรมดาค่ะ
นี่นี่ใส่
สู้เหลี่ยมๆมาท่านในใส่จักเกียร์
หมอลำใจเกินร้อย ทิ้งทิ้งมาแห่งตรงนี้ก็ได้ที่ไหน อ่า ฉันเป็นนางแบบเก่านะ ทำเหมือนเรามีกระเป๋าเกียร์ใส่สูทอยู่ ใช่
ตั้งใจไทยแห้ง
วันนี้ใส่สีอะไร
ครับวันนี้เหรอ
พี่ว่าพันไหลใช่ใช่แต่ว่าเปิดตัวมาอย่างนี้
สีทอง
แมน
สีทอง
ทองไหน
นี่ ไฟเหลี่ยมอยู่
ทองไหนไฟแรงเวอร์
ไปตัด
พี่ว่ายืนนิ่งหน่อยเอาไฟเงาไฟหลังเฉยอ่าเป็น มันก็จะเป็นอย่างอ้ากันจะเป็นอย่าง
เอาปะนี่
มามอง
เอา
จิกกล้องแตกไปเลย
ก็จะเอาน้ำห้องเหมือนโพด
เออฟิลเตอร์เนี่ยสวยดีว่ะ
แต่อีกสี
เอาเร็วเร็วเร็ว
สีนี่ สีนี่ไอ้บ่เคยใส่จักเทีย
โอ้ยวอมันเขาว่าบ่เอา
เอาไหนพี่เนี่ยมาทางนี้
เขาบูลลี่เขาเอง
มันเก่าแล้ว
ไม่ใส่
ไม่ให้ลงนะลูกเนี้ย
เอา มิแต่ขี่โก เอาไส้ออกไหม
ออกครับ ออกครับเตง
ออกครับเจน
อ่ะโพสท่าจวง
อุ้ยแม่
ให้ท่า
เมื่อกี้อีจวงมันจึงไม่ใช่เอกเลยเนี่ยสิที
เจ๊
มันสิทุกหัวจะเนาะ
ได้มากเลยสวย
นึกใส่แบบ
ดู
มาก
จับหลานดูที่นี่ถ่ายรูปไปเยอะเมื่อกี้ลืมดูแสงเลยชุดนี้ ได้หรอ
หนึ่งวันอร่อยจ้า
พี่ว่าเส้นหน้าขึ้นเส้นหน้าขึ้นเอียงเอียงคอฝั่งฝั่งไหนดีฝั่งนี้ เอียง
จืด
ใช่ใช่
เต็งกระเต็งกระเต็งเต็งกระเต็งกระเต็ง
สีนี่ไอ้ดูเด็กหน่อย
ขึ้นกล้องดีทีนี้ ไม่ไหนเส้นมา
ถ่ายรูปแบบฟรีเวดดิ้ง แอบ
เดี๋ยวนะ ใช่ใช่
ปัดกล่องจวงคืองามแท้
ไม่งั้นมันจะได้ผู้ชายเหรอ
เอาแล้วแล้ว
ไหนจวงเปิดหน่อย แต่ละรูปเป็นยังไงบ้าง รูปนี้ได้ไหม
เราใส่สีไหนนี่ อันนี้เอาขึ้นรถนะแม่
เอาคุณยู ปัด ของจวงบ่ต้องไปแต่งอย่างยากเลย
บอละ
งามในตัว
อีจวงแต่งตลอด
งามไหม
แต่งหรอเพราะว่าต้องกล้ามน้อย
มองกล้องก่อน เงยหน้าขึ้นมานิดนึงเออเออเออ
เธอใส่อันนี้ติเธอไปได้ผู้ชาย
โอ้เขาก็ถ่ายเจ้ารูปหนึ่งอยู่คนเดียว
เดี๋ยวเราจะดูก่อน
เอาคือเปียก